สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลประจำวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการอ่านดวงวันนี้เป็นการอ่านดวงแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นอยากให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง และถ้าเรื่องไหนเราฟังแล้วไม่ดีต่อใจปล่อยไปนะคะ ถือว่าไม่ใช่ดวงเราคลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่ สอง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ สาม คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินที่น่าจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้ แล้วก็ต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆนะคะ ที่แวะเวียนมาช่องนี้ ถ้าชอบหรือถูกใจการอ่านไพ่อ่านดวงสไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีตุลคนมีแฟน สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไร มาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง Page of Wands บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรักที่มันอาจจะมีบาดแผลนะคะ สำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่เพิ่งจะเริ่มต้นพูดคุยกัน ทำความรู้จักกันเรียนรู้กันและกัน บางคนอาจจะเป็นอิทธิพลของธาตุดิน มังกรพฤษภกันมีแนวโน้มว่าราศีตุลอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือใครบางคนที่เป็นคนที่กระตือรือร้น active สนใจในเรื่องของการเรียน การทำงาน มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ชอบท่องเที่ยวเดินทางได้ด้วยนะ ไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะคล่องนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เก่งหลายภาษาเนาะ แล้วก็สำหรับบางคนเองอาจจะเป็นลักษณะของการแต่งตัวโก้หรูดูดีทันสมัยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบหาเงิน ชอบริเริ่มที่จะทำธุรกิจอะไรอ่ะ เออ เป็น เป็นคนที่เป็นหัวการค้านะคะ ความรักอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ ช่วงจังหวะนี้มีโมเมนต์ของ ขี้เบื่อขี้บ่นด้วย อ่ะ ต่อมา แล้วก็สำหรับบางคนเนาะ อยู่เพื่อลูกอะนะคะ ทนอยู่เพื่อลูกก็มี อ่ะ ต่อมา มาดูนะว่า ตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับราศีตุลว่ายังไงบ้างนะคะ แฟนราศีตุล บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีกันลัคนากัน กลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุม The Magician คนที่เกิดวันพุธนะ เราหรือเขาก็ได้ ความความรู้สึกนะคะ เราทั้งคู่อาจจะมีปัญหาอะไรกันมาหลายต่อหลายครั้งนะคะแล้วก็สำหรับบางคนอาจจะทะเลาะกันเราก็เงียบอยู่กันเงียบๆเงียบหายไม่ค่อยสื่อสารกันและกันนะคะช่วงจังหวะนี้เขารู้สึกว่าคุณดูเงียบๆคุณไม่พูดจาเหมือนเดิม คุณดูห่างหายคุณมีอะไรที่อมทุกข์อมเศร้าอ่ะไม่ค่อยพูดจานะคะแล้วก็คุณมีธงในตัวของคุณเองคุณค่อนข้างที่จะใจแข็งนะ เออเขาเข้าหาคุณยากเหมือนกันค่อนข้างอยู่ในสภาวะของความเกรงกลัวแล้วก็เกรงใจนะ แต่คุณเป็นคนที่เก่งนะคะติดต่อสื่อสารพูดจาหรือทำงานอะไรใดๆเก่งคุณมีคำพูดที่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะโดดเด่นในเรื่องของโซเชียลก็เป็นไปได้ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเหมือนว่าคุณกับเขากำลังอยู่ในขั้นเจรจากันอยู่ กำลังพยายามปรับจูนกันใหม่อีกรอบหนึ่งคุณเป็นคนที่ภาระเยอะงานเยอะงานหนักภาระความรับผิดชอบเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยมันมีอุปสรรคมาตลอดนะแต่เขาก็รู้ว่าคุณพร้อมที่จะไปต่อกับเขา ไฟตกนิดนึงนะทุกคน <laughs> เลยจัดไฟ นะกลับมาแสงมันอาจจะไม่เสมอกับตะกี้นี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่า ครึ่งหลังนี้แฟนราศีตุลเขาจะ action อะไรกับราศีตุล เก้าเหรียญบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมกลุ่มธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนที่อายุมากกว่าได้ด้วยหรือน้อยกว่าได้ด้วยเนาะต่างชาติต่างภาษาคนไกลได้ด้วยนะคะแล้วก็ กลุ่มของราศีตุลลัคนาตุล ครึ่งหลังนี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรกันเยอะนะอาจจะอยู่ในมุมของแต่ละคนนะคะเพื่อ เติมในเรื่องของความสุขหรือ energy นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะสำหรับบางคนมันเป็นช่วงจังหวะที่วัดใจเหมือนกันนะแล้วก็ยังมีปัญหาอะไรงองแงงงองแงงกันอยู่นะคะมันอาจจะเป็นคำพูดหรืออารมณ์ที่หงุดหงิดใจ ที่ส่งถึงกันหรือข้อความข่าวสารการพบเจอกันที่ล่าช้านะคะบางเรื่องมันติดอุปสรรคยุบยิบยุบยิบแล้วก็มีในเรื่องของสภาวะของอารมณ์นะคะแต่เขาก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองใจเย็นมากยิ่งขึ้นพยายามที่จะพูดจาดีๆกับคุณอ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วในช่วงจังหวะนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเป็นช่วงที่ วัดใจกันก็ได้นะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนกลับมาทบทวนกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะว่าจะเอายังไงกันต่อไปดีนะคะช่วงจังหวะนี้เขาจะใจเย็นมากยิ่งขึ้นในเรื่องของ ความรัก ซึ่งมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ราศีตุล ก็ลำบากใจเหมือนกันว่าจะเอายังไงดีนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่เราทั้งสองคนเนี่ยต่างมีเหตุผล ที่มันแฟร์ต่อกัน แล้วก็คือใจใจเย็นมากยิ่งขึ้นน่ะ ถ้าที่ผ่านมามันใจร้อนมันงองแงงใส่กันนะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่า บทสรุปของความรักราศีตุลคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังนี้ แปดเหรียญสองถ้วย Page of Pentacles บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่ายังสามารถที่จะเข้าใจกันได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ราศีตุลค่อนข้างที่จะ ฟังเหตุผลแค่ของตัวเอง หรือมองอะไรในมุมมองของเรานะ เกี่ยวกับความรัก แล้วก็รวมไปถึง บางคนอาจจะไม่มีเวลาจะมาคิดในเรื่องของความรักหรอก อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราหาเงินหาทองอยู่ทำงานนะคะ โฟกัสในเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การหาเงิน บางคนอาจจะคลุกอยู่ที่ทำงานเยอะเป็นพิเศษนะ ในเรื่องของความรักคู่เราพร้อมที่จะทำความเข้าใจ พร้อมที่จะปรับความเข้าใจกับเรานะคะ สองถ้วยมีความรักมีความเข้าใจนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเขาใจร้อนไง เออ ช่วงจังหวะนี้เขาใจเย็นมากขึ้น แล้วก็ เหมือนเหตุผลหลายๆอย่างก็คือมีทุกอย่าง support เราหมดเลยน่ะ ความสัมพันธ์นะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง พูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกันเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง บางคนอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกัน แต่ก็ยังติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่นะคะ อ่า แล้วก็เหมือนว่าราศีตุลเองกำลังที่จะ สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมองหาในเรื่องของอนาคตก็เป็นไปได้นะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะ สำหรับบางคนต้องบอกว่า ถ้าเกิดเรากับแฟนเราห่างกันมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ มันมีแนวโน้มว่าอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาได้ด้วยนะ อ่ะ ต่อมา มาดูในส่วนของข้อความ จากเขาถึงคุณนะคะ ราศีตุล บางครั้งเธอเองก็จริงจังมากเกินไป เราอยากให้เธอปล่อยวางบ้าง เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้เจอคนอื่นๆบ้าง เธอเองก็ควรจะเปิดโอกาสของเธอด้วยเช่นกัน เรากำลังเผชิญกับปัญหารอบด้านและไม่มีอารมณ์ที่จะโฟกัสเรื่องความรัก เราไม่ชอบการที่ต้องคอยส่งข้อความหากันตลอดห่างกันบ้างก็ได้นะ สองไม้บางทีเขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะ อืม ราศีตุลอาจจะมองหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน support คุณ มากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะคะอืม ต่อมามาดูนะคะว่าไพ่ Oracle จะว่ายังไงความรักราศีตุลคนมีแฟน หนึ่งใบค่ะ Cupid Arrow มีแนวโน้มมากๆเลยที่เรา กับแฟนเนี่ยจะดึงดูดกันอีกครั้ง อาจจะกลับมาสวีทหวานแหววเหมือนแบบที่ผ่านมานะคะ หรือถ้าใครบางคนรู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วกับแฟนนะคะ เลิกกันมาหลายเดือนหรือหลายปีแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าจะมีคนเข้ามานะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ขอให้ราศีตุล คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ที่ผ่านมาบางคนดีลกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้ด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันเป็นความรัก ที่เป็นผู้ใหญ่นะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่ทั้งหมดเลยนะ บางคนอาจจะดีลกับคนที่มีฐานะการเงินที่ดีหรือเราเกี่ยวข้องกันในด้านทางธุรกิจนะคะ ในเรื่องของหัวใจสำหรับบางคนเองอาจจะวางไว้ข้างหลังนะ อาจจะเน้นในเรื่องของการหาเงินหาทองสร้างฐานะมากกว่านะคะ แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกหวั่นไหวมากๆคิดถึงเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมีคนที่อ่อนไหวมากๆนะคะ ในเรื่องของความรักบางทีเข้ามาก็เขาเรียกว่ามันอาจจะมีอุปสรรคหรือว่างานอาจจะยุ่งก็ได้นานๆได้เจอกันที แต่เข้ามาก็ช่วยเหลือกันดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเองมีใครบางคนอยากจริงจังมากๆ ความสัมพันธ์ที่ช่วงจังหวะที่ผ่านมาราศีตุลอาจจะยังไม่ได้ฟิกไปที่ใครสำหรับบางคนอาจจะมีคนเข้ามาถึงสองคนหรือมีมากมายให้เลือกนะคะ คนหนึ่งก็ดีต่อใจ อีกคนหนึ่งก็ช่วยเหลือ support เรานะสำหรับบางคนอาจจะช่วยติวหนังสือหรือคอยแนะนำคอยอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเงินนะแต่มันเหมือนแบบเออมันมีอะไรที่คอย support กันอยู่ก็เป็นไปได้ บางทีมันก็เป็นเหมือนโชคชะตานะคะสำหรับใครบางคนที่ไม่ชัดเจนเราอยากจะอยู่ใกล้ๆเขาแต่เหมือนสำหรับบางคนอาจจะมีโชคชะตาที่ผันแปรไป ต้องได้ย้ายงานเปลี่ยนที่เรียนหรือย้ายบ้านอะไรใดๆนะคะทำให้เราได้เจอใครบางคนที่เข้ามา จากที่เราเคยโฟกัสแค่เขาคนเดียวมันก็เปลี่ยนไปเนาะ ต่อมานะคะ มาดูนะคะว่าคนที่ไม่ชัดเจนกับราศีตุลตอนนี้เขารู้สึกกับคุณว่ายังไงบ้าง ราศีตุล คุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ เป็นคนที่ใจเย็นค่อยๆตัดสินหรือค่อยๆทบทวนทุกเรื่องราวนะคะ คุณจะเลือกอะไรก็ตามนะ เออ มันเหมือนแบบรอบคอบนะ สองดาบ King of Wands นะคะ แล้วก็ The Chariot สำหรับบางคนเกี่ยวข้องกับราศีตุลลัคนาตุล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีกรกฎลัคนากรกฎได้ด้วย ชาวธาตุไฟมีอะไรเมษสิงห์ธนูเนาะ อ่ะ ยังไงนะคะ ที่เขารู้สึกคุณเป็นคนละเอียดรอบคอบ คุณอยากได้ทุกอย่างที่ชัดเจน เหมือนคุณกำลังเลือก เหมือนคุณกำลังตัดสินใจ เอ้ย เขารู้สึกว่าคุณอาจจะ เริ่มลังเลในความสัมพันธ์แล้วเนี่ยสองดาบนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะมีใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์ที่เขาเข้ามาจีบแข่งกับเขา แล้วคุณกำลังตัดสินใจเลือกอยู่เทียบอยู่ระหว่างคุณกับคนใหม่ที่เข้ามานะคะ คุณเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงาน มีภาวะของความเป็นผู้นำ หรือเป็นคนที่เรียนเก่ง มีภาวะของความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เขายังหลงไหล ยังให้ความนับถือ ยังรู้สึกว่า energy ของคุณน่ะ ดึงดูดเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่านานๆเจอกันทีได้ด้วยเนาะ หรืออาจจะเป็นภารกิจหน้าที่นะคะ ที่ทำให้เราทั้งสองคนมาเจอกัน หรือสำหรับบางคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจจะเจอกันจากการเดินทางท่องเที่ยวก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือคนแปลกหน้าที่เราเพิ่งได้เจอกันก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามันยังเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนนะ มันยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะ อ่ะ ต่อมา คือแม้กระทั่งเราด้วยนะ เออ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รวดเร็วเนาะ มาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้คนคนนั้นจะ action อะไรกับราศีตุล คนที่ความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนนะคะ จะมาแอบส่องแอบมองคุณทำตัวลับๆล่อๆ อาจจะแวะเข้ามาคุยแป๊บๆแล้วก็จากไปนะคะ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันและกัน รวมไปถึงตัวเขาเองอาจจะยังเปิดโอกาสให้ตัวเขาเอง อยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ยังไม่ได้ฟิกอะไร แล้วก็มีเข้ามาในโหมดของความจริงจัง ความมั่นใจในตัวเอง ความคิดว่าตัวเองอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็บางเรื่องที่เข้ามาทำมันมันอาจจะ คือเขามั่นใจตัวเองอะนะแล้วก็เราอาจจะรู้สึกว่าเขาเล่นไม่ซื่อในเรื่องของความรักเขาแอบไปคุยกับคนอื่นอยู่บางทีตอนที่เราเล่นแอปเดทอย่างเงี้ยเราอาจจะปัดไปเจอเขาก็เป็นไปได้นะคะว่าเขายังคุยกับคนอื่นอยู่ยังดิวอยู่ยังเปิดใจอยู่นะคะสำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าเราอาจจะเจอเขาในแอปเดทนะคะแล้วเวลาเขาคุยกับเราเนี่ยเขาบอกฉันไม่คุยกับใครแล้วฉันไม่ on แล้วนะฉัน sign out ออกไปแล้วจากตัวแอปเดทปรากฏว่า ยังเห็นอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะคะคุณก็อาจจะรู้สึกเสียใจรู้สึกแย่นะคะเนี่ยเครียดวิตกคิดมาก เกี่ยวกับเขาได้ด้วยสำหรับบางคนอาจจะดิวกับชาวราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างภาษา คนที่อายุมากกว่าหรือมีฐานะ ที่มั่นคงกว่าก็ได้เนาะเป็นเจ้าของกิจการหรือมีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงมากกว่านะคะ ต่อมามาดูนะคะว่าบทสรุปในเรื่องของความรักราศีตุลกับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังนี้ สามไม้สิบดาบ The Star บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะแล้วก็สี่ถ้วยกับคนที่ไม่ชัดเจนช่วงจังหวะนี้มันยังเต็มไปด้วยดราม่านะคะแล้วก็มีความห่างไกลที่เกิดขึ้น การที่มันอาจจะมีเรื่องทะเลาะอะไรกันเนาะหรือว่าเรื่องเก่าๆก็ยังไม่เคลียร์นะคะ ดังนั้น อาจจะเป็นช่วงที่หิวใจของแต่ละฝ่ายก็เป็นไปได้นะคะในช่วงจังหวะนี้อ่ะทีนี้มาดูข้อความถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับราศีตุลเขาจะบอกว่าอย่างไร คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เรายังไม่แน่ใจว่าเราต่างคนต่างเป็นคนที่ใช่ของกันและกันหรือยัง บางครั้งเธอเองก็เอาแต่ใจตัวเองมาก เกินไป จนทำให้เราท้อ เรามีปัญหาเรื่องการเงิน เราอ่านข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกันและทำให้เราเข้าใจเธอมากขึ้นโอเคอะ เรามีปัญหาเรื่องการเงินบางทีช่วงจังหวะนี้ชีวิตเขาอาจจะแย่มากๆก็เป็นไปได้นะคะ บางทีมันก็เลยทำให้เขาเหมือน ยังไม่สามารถที่จะ จริงจังกับใครเพราะว่ามันจะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างมากมายเหลือเกินนะ ในช่วงจังหวะนี้สิ่งที่เขา มีหรืออะไรได้เนี่ยก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยอาจจะมีการจีบหรือถูกใจกันแล้วก็เหมือนห่างหายไปเพราะว่า ยังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยที่ยังไปออนในแอปเดทอะไรเงี้ยบางทีแบบมันเซ็งเนาะ เออบางทีเจอคนที่ใช่แต่มันมันก็หยุดไม่ค่อยจะได้เพราะว่า บางทีอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับเรา ก็เลยเหมือน คุยไปทั่วก็มีเนาะเออคุยฆ่าเวลา อ่ะต่อมา มาดูนะคะว่าความรักราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร หนึ่งใบนะคะครึ่งหลังนี้ passion เอ้ยมันมี passion นะ ความปรารถนาระหว่างคุณกับเขามันยังคงดึงดูดกันและกันนะคะแล้วก็อาจจะมีช่วงจังหวะที่มันถูก จุดประกายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่อยู่ในใจเราทั้งสองคนนะ เหมือนเป็นช่วงจังหวะที่ห่างกันก่อนรอวันที่จะพบเจอกันยังมีประกายไฟยังมีความหวังยังมีความปรารถนาในกันและกันอยู่นะก็ขอให้ราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีตุลคนโสด สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะมาดูกัน ขอเช็คพลังงานนิดหนึ่งนะว่าราศีตุลคนโสดมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทำงานหาเงินขลุกอยู่ที่ทำงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักเองเราอาจจะคิดในมุมมองของเราบางคนเพิ่งหลุด ออกมาจากโหมดคนมีแฟนนะคะ เข้าสู่โหมดคนโสดเต็มตัวบางคนมีการไปเริ่มต้นทำงานที่ใหม่เรียนอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะ อาจจะมีเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามานะคะให้เราได้รู้จักใครพบเจอความรักกระทันหันก็เป็นไปได้หรือความรู้สึกของเราเนี่ยมันหวั่นไหวไปกับใครนะใครบางคนที่เข้ามาจีบที่เข้ามาทอดสะพานหาคุณ เอ่ออาจจะเป็นอิทธิพลของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนคนที่เกิดวันอังคารได้ด้วยนะ อ่ะต่อมา มาดูนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ในช่วงของครึ่งหลังธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไร ราศีตุลอิทธิพลของคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆนะคะคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ห้าเหรียญคุณอาจจะด้อยค่าตัวเองอยู่ก็ได้หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะบางคนไปเริ่มต้นทำงานที่ใหม่นะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักหัวใจมันอาจจะยังมีอะไรที่ยังมันยังไม่มั่นใจในตัวเองอยู่เราอาจจะยังคิดถึงคนเก่านะคะยังอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่กับเขาหรือมีพลังงานอะไรที่เข้ามา เขาอาจจะเข้ามาวนเวียนในชีวิตเราอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า หรือบางทีนะ ช่วงครึ่งหลังเนี้ยเราไปส่องมองเขาบ่อยๆนะ คนเก่าๆเนี่ยบางทีอาจจะเป็นแฟนเก่า หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราเคยแอบชอบก็ได้ แล้วเรารู้สึกว่าเราตัดใจถอยห่างจากเขา แต่คุณก็ยังปล่อยวางจิตใจไม่ได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ราศีตุลคนโสด เปิดโอกาสให้กับตัวเอง พบเจอใครบางคนหรือพูดคุยนะคะ มองหาโอกาสความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะ หางานไปด้วย หารักไปด้วยก็มีนะ <laughs> หมายถึงไม่ได้ไปหาที่ทำงานนะ แต่เหมือนเจียดเวลานะคะ ที่จะมาหาในเรื่องของความรักด้วย แต่ในเรื่องของหัวใจมันเหมือนคุณยังคงรอคอยคนเก่าอยู่เลย คนที่คุณรู้สึกดีๆกับเขานะคะ ใครบางคนอาจจะเป็น friend zone กันก็ได้เนาะอ่าขอให้คุณมั่นใจมีอะไรบางอย่างที่มีเข้ามาให้คุณตัดสินใจได้นะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในช่วงเวลาหรือไทม์ไลน์หรืออะไรบางอย่างที่มันยังดึงขาคุณไว้ในระหว่างสิ่งเก่าก่อนกับในสิ่งที่จะเกิดมาใหม่เนี่ย ขอให้คุณมั่นใจในความคิดของคุณนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของความรักมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่ยุ่งยากวัดใจเหมือนกัน มันอาจจะไม่ใช่แค่ความรู้สึกเป็นตัวนำนะคะ มันเป็นความรักที่ใช้สมองเข้ามาในการตัดสินใจ หรือเอาเอาชนะจิตใจใครนะ อาจจะมีอิทธิพลของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วย แล้วก็คนที่เรารอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหานิดหนึ่งนะเออมันอาจจะล่าช้าดีเลย์นะคะ แต่เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อจากคนเหล่านั้นเอง คนที่คุณ คนที่คุณคิด คนที่คุณคาดหวังอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาตื้อคุณมาจีบ ส่งข้อความมารัวๆ อิทธิพลอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ต่อมา เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าความรักจะเป็นเช่นไรนะราศีตุลคนโสดนะคะ บทสรุปครึ่งหลังนี้ยังติดอยู่กับอดีต ยังคิดถึงคนเก่า ยังรู้สึกว่าบทเรียนที่ผ่านมามัน มันทำให้คุณระวังตัว หรือทำให้คุณไม่อยากมีความรักไปตลอดกาลนะคะ มันอาจจะทำให้ฮอร์โมนคุณตกไปเลยก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็ ช่วงจังหวะนี้เลือกคน เลือกคัดคนจริงๆนะคะ ใช้สมองตัดสินใจมากกว่าใช้ความรู้สึกละนะคะ ไม่เปิดโอกาสให้ใครคนอื่นเข้ามาวิ่งเล่นในหัวใจคุณได้ง่ายๆนะ ช่วงจังหวะนี้มันอาจจะมีเรื่องที่คุณคิดหรือคุณจะต้องไปจัดการนะคะ ซึ่งบางที ก็อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือการใช้ชีวิตอะไรของเรานะคะ ที่มันยุ่งยากคุณก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของหัวใจอาจจะยังฝากไว้กับอดีตอยู่ก็เป็นไปได้ ช่วงจังหวะนี้ คนที่เข้ามาก็อาจจะยังเราอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่นะคะ เรายังคงออกตามหาคนที่ใช่ต่อไปอยู่นะ บางคนอาจจะเป็นอิทธิพลของชาวราศีกันก็ได้เนาะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรือใครที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้อาจจะสื่อสารไม่เก่งก็ได้ ดูเงียบๆดูนิ่งๆ หรือความสัมพันธ์อะไรที่เราคาดหวังนะคะ มันดูเงียบๆนิ่งๆห่างหาย ไม่พูดไม่จาเหมือนแต่ก่อน อ่ะ ต่อมา มาดูในส่วนของการ์ดข้อความความรักนะคะ ให้ราศีตุลคนโสดครึ่งหลังนี้ มีอะไรบ้าง แต่งงานกันนะงับ อืม อะไรเนี่ยนะคะ ขอโทษนะ ยังไม่ใช่ สิ้นสุดทางเพื่อน friend zone มีลูกกับฉันนะ my baby โอเค ก็มองว่าสำหรับบางคนอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาจริงจังนะคะ แต่ว่าเป็นความรักที่เป็นทางไกล แล้วก็เราอาจจะยังไม่เห็นอนาคตเนาะ บางคนเขาอาจจะมาพูดจาแบบหว่านล้อมคุณทุกอย่าง จำได้ไหมที่บอกว่าที่เข้ามาจีบนะคะ เออ นั่นแหละ ก็อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาตื้อคุณสุดชีวิตนะคะ แต่มันก็ยัง ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้นะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางหรือรอในเรื่องของเวลานะคะ ที่จะเป็นตัวเข้ามาเฉลยในเรื่องของความสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งอ่ะ ต่อมามาดูนะคะ การ์ด Oracle ว่ายังไง ความรักราศีตุลคนโสดครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไร Talking เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะได้พูดคุยหรือสื่อสารกับใครนะคะ ทำความรู้จักเปิดใจ มีใครบางคนเข้ามาสนใจคุณอยู่นะคะ เออ นั่นน่ะ ค่อยๆทำความรู้จักกันและกันไป ขอให้ราศีตุลคนโสดมีความสุขสมหวังในความรัก ไว้มาเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ